สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะใจจะพา FC มารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ เช้าบ่ายนะคะวันที่ 22 เมษายน 2568 นะคะทุกท่านค่ะ วันอังคารค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะแยกรอบเช้าและรอบบ่ายส่วน FC ท่านไหนถ้าไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นนะคะไปรับชมวันที่ 21 ก่อนว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ 21 นะคะใจให้เด่น 8 และ 7 มา 0 3 5 9 3 นะคะทุกคนหลุดรอบเช้าหลุด มาเข้า 3 ของรอบบ่ายหมดเลยนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวัน 2 กับ 7 หลุด รอบบ่ายให้ 3 และ 2 มา 2มา 9 9 2 3 6 นะคะรอบบ่ายมาทั้ง 3 และ 2 เข้าคู่ตัวไม่เด่น 3 6 6 3 ส่วน 2 9 9 2 ใจบ่ได้จับให้พี่น้องขาจงไว้เป็นออกเนาะค่ะ เลขเด่นประจำวันรอบบ่ายมาเลข 2 นะคะเลข 7 หลุด นะคะทุกคนค่ะอยากตามต่อก็ตามต่อได้นะคะทุกคน อยากหยุดพักผ่อนก็พักผ่อนได้พี่น้อง สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะทุกคนคะเราไปดู วันที่ 22 ต่อนะคะทุกคนว่าทุกคนจะชอบไหมจะตามต่อหรือไม่นะคะคุณอยู่กับดุลพินิจของแต่ละท่านนะคะสำหรับวันที่ 22 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้รอบเช้า 9 และ 8 เรามาดูความน่าจะเป็น 9779 9339 9009 9559 9889 9449 8ค่ะ88 8778 8338 8008 8558 8448 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 8 และ 7 นะคะทุกคนค่ะ 8998 88 8338 8228 8668 8008 7887 7997 7337 7227 7667 7557 ค่ะ ประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ FC ค่ะ 9887 ทุกคนวันนี้เลข 8 เบิ้ล มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ล ถ้า FC ชอบเบิ้ลไป 8 ก็ตามได้ ถ้าไม่ชอบก็รอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ คู่ตัวเด่นค่ะ 9887 9779 9889 88 87 78 8 กับ 7 รอบบ่าย 8998 88 7887 7997 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน จะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือรอบละ4คู่ เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่3กับ8เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล3 3เลข3กับเลข8นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะทุกท่านค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่9และ8เด่นประจำวันอยู่ที่3และ8เป็น 9339 9889 ติดคู่ตัวเด่น 9889 8 ค่ะ 8338 88 ติดเลขเด่นประจำวัน 8338 นะคะ ติดคู่ตัวเด่น 88 พี่น้อง8กับ7ก็ 8338 88 ติดเลขเด่นประจำวัน 8338 ติดคู่ตัวเด่น 88 7 ค่ะ 7337 7887 ติดคู่ตัวเด่น 7887 นะคะสีขาเป็นยังไงบ้างคะทุกคนมีคู่ไหนที่ชอบหรือเปล่า ชอบก็ตามต่อได้ยาวๆนะคะทุกคนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านพี่น้องสถิติมิเข้าไม่หลุดค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้เข้าทุกมือแล้วกับบ่ได้หลุดทุกมือเนาะจ้า ค่ะทุกคนสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะคะ วันที่ 22 เมษายน 2568 วันอังคารใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับคลิปนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะ โชคๆมันๆสุขผู้สุขคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ